ปูแช่น้ำปลาไว้หน่อยนะ
สวัสดีค่ะ รวมรถมือสอง jk ค่ะ รถยนต์คันนี้นะคะ ราคา สี่หมื่นหกพัน บาทนะคะ เป็นรถบ้านแท้ๆ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะทุกท่าน เกียร์ธรรมดาค่ะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย cc นะคะ ฮอนด้า ชิตี้ ปี สี่หนึ่ง นะคะ เครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย cc นะคะ หัวฉีดแน่นๆเลยนะคะทุกท่าน ช่วงล่างดีเยี่ยมค่ะ เลี้ยวซ้ายสุดขวาสุดไม่ดังนะคะ ภาษีพรบปี หกห้า นะคะ วิ่งทางไกลสบายหายห่วงนะคะทุกท่าน หมดปัญหาเรื่องความร้อนนะคะ ใช้ระบบน้ำมันล้วน เก้าหนึ่งเก้าห้า ได้หมดเลยนะคะทุกท่าน เกียร์ธรรมดา พวงมาลัย power กระจกไฟฟ้าใช้งานได้ครบๆเลยนะคะ มีระบบเซ็นทรัลล็อกนะคะ ปรับข้างสามารถปรับไฟฟ้าได้เลยนะคะ ระบบไฟฟ้านะคะ ใช้งานได้ครบทุกจุดเลยนะคะทุกท่าน แอร์เย็นๆค่ะ เพลงเพราะๆนะคะ ฟังเพลง ซี ดี ยู เอส บี ได้หมดเลยนะคะทุกท่าน ดังรอบทิศทางนะคะ ระบบเบรกดีเยี่ยมค่ะ ดิสเบรกทั้งสี่ล้อเลยนะคะ มั่นใจทุกการเดินทางค่ะ ภาษีพรบนะคะ ปี หกห้า นะคะ มีเล่มเอกสารชุดโอนครบๆเลยนะคะทุกท่าน ภายในสวยงามนะคะ เป็นเบาะกำมะหยี่สวยๆ ไม่มีรอยฉีกขาดนะคะ สีรอบนอกก็ยังสวยอยู่นะคะ สีภายในก็โอเคค่ะทุกท่าน รวมๆแล้วก็สภาพพร้อมใช้งานเลยนะคะ อุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะคะ ยางอะไหล่อะไรยังมีครบอยู่ทุกอย่างเลยนะคะ สนใจดูรถได้ที่อำเภอสูงเม่นจังหวัดแพร่นะคะทุกท่าน ท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อเจรจาต่อรองราคาได้นะคะ หรือสนใจดูรถทดลองขับนะคะ ก็สามารถติดต่อสายตรงมาได้ตามเบอร์โทรใต้คลิปนี้เลยนะคะ เป็นเบอร์ติดต่อเจ้าของโดยตรงนะคะ ทุกท่านไม่ต้องผ่านนายหน้าไม่ต้องผ่านคนกลางนะคะ รถสภาพพร้อมใช้นะคะ ราคาไม่แพงนะคะ สี่หมื่นหกพัน บาทเท่านั้นสำหรับคลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนพบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดติดตามมาด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ